องค์กรรัฐและเอกชนจัดการแข่งขันเศรษฐศาสตร์เพชรยอดมงกุฎและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครั้งที่ 4 ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวันนี้มูลนิธิร่มฉัตรร่วมกับตลาดหลักทรัพย์จัดการแข่งขันเศรษฐศาสตร์เพชรยอดมงกุฏและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครั้งที่ 4 ประจำปี 2555 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษา 5 รอบรวมทั้งให้เยาวชนรุ่นใหม่มีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์และการบริหารการเงินส่วนบุคคลการประกันชีวิตและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนการเตรียมความพร้อมในการก้าวสู่การแข่งขันในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยในปีนี้เยาวชนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาสมัครเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 4,039 คน จากโรงเรียน 947 แห่งทั่วประเทศสำหรับผู้ชนะเลิศในทุกระดับจะได้รับเหรียญทองคำแท้มูลค่า 25,000 บาทและทุนการศึกษามูลค่า 10,000 บาทพร้อมประกาศนียบัตรและสื่อการเรียนรู้จากตลาดหลักทรัพย์ และผู้ชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี